สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Tida Channel มาอัปเดตกลุ่มฝนภาคบ่าย ว่าวันนี้ 6 กันยายน 2563 มีจังหวัดไหนอำเภอไหนพบกลุ่มฝนบ้างนะคะ ไปเริ่มที่เวลาบ่ายโมงพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก อุทัยธานี เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดไหนที่ตกแล้วมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ วันนี้มีฝนหลวงนะคะ บินประมาณ 10 โมงถึงเที่ยงของวันนี้ค่ะ ตามที่กี้ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ลงไปเรียบร้อยแล้ว มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้ ถัดมาเรามาต่อกันที่เรดาร์ของภาคเหนือนะคะ ที่เรดาร์ลำพูนเวลาบ่ายโมง ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางที่อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง อำเภอชัยปราการ อำเภอเชียงดาว อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเวียงแก่น อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่สรวย อำเภอแม่ลาว อำเภอพญาเมงราย อำเภอพาน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย อำเภอเชียงม่วน อำเภอจุน อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา อำเภอเมืองจังหวัดน่าน อำเภอเมืองปาน อำเภอวังเหนือ อำเภองาว จังหวัดลำปาง โดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มาต่อกันที่ภาคอีสานตอนบนนะคะ ตรวจเวลา 13:45 นาทีหมายเลข 1 พบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนแรงขึ้นค่ะ ปกคลุมพื้นที่อำเภอท่าบ่อ อำเภอสะไคร อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี หมายเลข 2 ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนแรงขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอท่าลี่ อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อำเภอชุมแพ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น หมายเลข 3 ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนแรงขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอชำนิ อำเภอนางรอง อำเภอปะคำ อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ต่อกันที่เรดาร์ของอีสานตอนล่างที่เรดาร์อุบลราชธานี ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนในเขตอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ อำเภอขุนหาญ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ และประเทศกัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางในเขตอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร อำเภอตาลสุม อำเภอศรีเมืองใหม่ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สปป.ลาว และประเทศกัมพูชา กลุ่มฝนหนักตรวจพบที่อำเภอบ้านกรวดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพนมดงรักอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อำเภอภูสิงห์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอน้ำยืนอำเภอบุญทริกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและประเทศกัมพูชาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอนาเดิมอำเภอเคียงซาอำเภอพระแสงอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่อำเภอทุ่งใหญ่อำเภอถ้ำพันราจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอกรงปีนางจังหวัดยะลารวมถึงในทะเลอ่าวไทยทะเลอันดามันและบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซีย ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอดอนสักอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอขนอมอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอทานโตอำเภอเบตงจังหวัดยะลารวมถึงในทะเลอ่าวไทยและชายแดนประเทศมาเลเซียค่ะเรดาร์ภูเก็ตนะคะของภาคใต้ฝั่งตะวันตก ตรวจเวลา 11 นาฬิกาตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางตกบริเวณอำเภอตะกั่วป่าอำเภอท้ายเหมืองอำเภอปะกงจังหวัดพังงาอำเภอพนมอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอฉวางอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอคลองท่อนอำเภอเหนือคลองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่และในทะเลอันดามันบริเวณชายฝั่งจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่มีพื้นที่และความแรงลดลงค่ะไม่ว่าจะเป็นฝนแท้ฝนเทียมฝนหลวงหรือฝนจากธรรมชาตินะคะก็ขอให้ตกลงมาเถอะสงสารข้าวมากมีเพื่อนๆบางท่านมาคอมเมนต์ไม่ใช่บางท่านหลายท่านเลยมาบอกว่าแล้งหนักมากค่ะมีบางคนส่งรูปมาให้ดูใน Facebook นะคะที่ลำปางโอ้โหข้าวตายเพียบเลยค่ะTida Channel เป็นกำลังใจให้ขอให้ฝนตกไวๆนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย